ไม่ไม่ผิดไหม
กำลังตั้งสติอยู่เพื่อน
ฮะ
กำลังตั้งสติอยู่
อ่าอ่าโอเคตั้งใจ
พี่ต้องรีบไปฆ่าเขาก่อนเลยนะ
ได้ พี่จะไปฆ่ามัน
ไปเลย
โดยที่มันจะไม่ไปฆ่าพี่ก่อนเพราะพี่จะไปฆ่ามันก่อน
จ้ะ
พูดที่อะไรวนไปวนมา
โดย
มึงจะเอาอะไรมึงก็เอา
กูกำลังปรึกษาเนี่ย
เออไม่ไปฆ่าใครเลยมึงอะ
แต่พี่จะไปแบบไม่ธรรมดา
ไปยังไงจ๊ะ
อยากจะรู้ใช่ไหมว่าพี่ไปยังไง
อยากรู้จ้ะ
วันนี้พี่จะไม่ขี่เรือกล้วยไปแล้ว
เอ้าพี่จะไปยังไงจ๊ะ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้จ้ะ
สามสองหนึ่ง ไป พร้อมยัง
ร่างที่สองหายลับไปกับตา เหลือร่างที่สามครับร่างสุดท้ายนี่
ท่านผู้ชมชาวบางปะกงที่เคารพรักครับ ท่านอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอฉากนี้วินาทีนี้ และแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับ พระเอกคนนี้เกิดมาเพื่อสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับท่านมาแรมปี งานวิ่งงานวัดงานจัดงานหาบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลเขาได้เดินทางไปหาท่านเขาคือพระเอกในร่างโจ๊ก เขาคือโจ๊กที่ใส่หัวหมอนเล่น เขาเกิดมาเพื่อสร้างความฮา ความฮาโดยเฉพาะเดี๋ยวเดี๋ยวพอปุ๊บนะเดี๋ยวพอพอพอเขาออกปุ๊บนะไฟดับขึ้นแล้วก็ follow ฉายไปที่ฉากตามไล่ตามเขาเลย พบและสัมผัสครับขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพระเอกนิสัยดีมีใจมุทะลุน้องนกกฤษฎา บารมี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 
ยกเอ๋ยยกพารา เก่งกาจเชิงรบ
เสียงปรบมือให้กับพระเอกคนเดิมเฉลิมนุก follow ตามเลย
ศัตรูมากมายรายล้อม จะไม่ยอมสยบ
วันนี้นอนเต็ม
เฮ้ย มีใครอยู่ไหมวะ
พระเจ้าอยู่เนี่ย follow ชาย
มึงเป็นใคร
ถวยพระคงพระเจ้าค่ะเอ่อตอนนี้ คือก้าวกระบอกเป็นทหารนักแผ่นดินนี้
มึงเห็นเมียกูหรือไม่
เมียชื่ออะไรเหรอ
เมียกูชื่อว่าปานัน
แม่หญิงปาหนันอย่างนั้นหรือ
ใช่สิวะไอ้สัส
มาแยกเขี้ยวยิงฟันใส่กูทำไมเนี่ย เอ่อตอนนี้ปาหนันถงอัศนัยจับตัวมา โทรหาใครอะ
อัศนัยจับเมียกูมากันนั่นเลย
ใช่
แล้วเมียกูอยู่ที่ใดล่ะ
ตอนนี้ ปาหนันถูกจับไว้ณศาลาลูกขุน
นาสารารูปคนที่อยู่หน้าเบื้องหน้ากูบัดนี้ คือที่ซ่อนตัวของเมียกูปานั้น อย่าอยู่ช้าไปเลย กูต้องช่วยเมียกูให้ได้ พระเอกคนดัง เฉลิมชัย
มาแล้วครับเข้ามาแล้ว
ขอกราบด้วยใจ ปณิพาน ฝากอาทารส บทบาท จากคำของปาดกวี
รับรางวัลด้วยครับ ใครจะมีรางวัลก็ โบกมือฉายไฟได้เลยครับในฉากนี้ เฉลิมชัยจะลงไปถึงที่
แม่จะให้ใคร ไม่ต้องให้มันให้หนูคนเดียวนี่แน่
เปิดไฟเลยครับเปิดไฟเลย
หนูเหนื่อยจะตายแล้วแม่
เดี๋ยวที่ตรงนี้มากนะครับ
โอ้ยคุณแม่ใส่กระเป๋ากอยักษ์เขียวเอ้อเฮ้อมาเลยนะแม่นะ
อ่า นี่ อันนี้ อันนี้คือแฟนแฟนคลับอันนี้แฟนคลับของของของน้องนุเหรอ
ขอบคุณครับแม่
สูงมากนะครับ
ดูลิเกดีมาเยอะแล้ว ดูลิเกปัญญาอ่อนมั่งแม่ ขอบคุณคุณ ขอบคุณคุณแม่ที่มาจากเขาบิน
มาจากไหนนะ
เขาบิน
อืมลาดลี
แม่อยู่แม่อยู่บางแสน
อืม
ขอตังค์สักสองแสนได้ไหมแม่ ขอบคุณคุณแม่นะ ไอ้ต้น
อะไร
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก อืม
แม่อย่าเรียกนะ อย่าเรียกเขาเลยนะ ขอประทานโทษนะครับวันนี้น้องนุไม่ลงนะครับ
ไม่ลงแล้วแม่
ไม่ลงนะครับวันนี้
มัน
ขอประทานโทษนะครับท่านที่อยากจะให้น้องนุแต่ว่าท่าน
มันน่าเกลียดไง
ท่านนั่งน้องนุไม่ลงนะครับวันนี้ขออนุญาตจริงๆไม่ลงนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อกลัวอันอันอันนี้เขาลงมาเพราะว่ากลัวเด็กเขาจะคล้องไม่ถึงนะครับ กลัวเด็กคล้องไม่ถึง
มึงพูดบ้าบออะไรกัน
อ้าว
กูเพิ่งตัดชุดไปแสนห้า กูจะขอคืนจากงานนี้แหละวะ
นนครับชูมือไว้เลยนั่นนั่นนั่น
แต่แต่แต่ว่าถ้าเกิดเดินไปธรรมดาเนี่ยมันจะเสียเวลาหรือเปล่า
ไม่เสียแล้วเวลาหรอกเสียตังค์แน่นอน
อ่ะ
ปทุมธานีมาเลยครับ
อืม ขอบคุณครับแม่ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ แม่กาลุน ลูกเมีย่
นี เป็นไง ขอบคุณครับ โน่นโน่นโน่น ตรงกลางเสื้อม่วงด้วยพี่โน่
หากวันนี้เราได้มาพบ
ไปแม่
ที่เคารพ ปรบมือท
อ่าขอเสียงปีรบมือหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับแม่ครับ ครับ
แม่ให้รางวัล สองร้อยขอบคุณไม่น้อยแม่ สุนี
โอ้ยมีชื่อ ให้ให้ตามรายชื่อ
ขอให้แม่ถูกหวย จงร่ำรวย งวดนี้ ขอให้ งานเยอะๆอะไรอะ ตรงนี้ ขอบคุณครับ
อ่าแม่แม่มาลัยมานะ
ว่าแล้วตีไปเรื่อย ว่าแล้วไอ้เติ้ลไม่ชงให้เลยรับรางวัลอยู่นี่เองโถ
แม่มาแม่มาลัยแม่มาลัย
แม่ให้รางวัลผมก็ไหว้ ขอบคุณที่ให้ คืนนี้
ขอบคุณครับ
เขาฝากมาให้นุ่นแม่คุณ มาหอมที
อะไรอะไรอะไรนี่อะไร นี่อะไรเนี่ย
ซื้อหวยถูกหวย
จริงเหรอ
ให้ร่ำรวย ลอตเตอรี่
เอาแล้วซื้อหวยเลขอะไรอ่ะ
หากคืนนี้ใครได้มา อย่าลืมนะ ห้าสี
นี่
่
ห้าสี่
แม่ให้รางวัลผมก็ไหว้ ขอบคุณน้ำใจ น้องพี คืนนี้ผมได้มา โอ้กิดา ดวงดี
พรุ่งนี้เราเล่นปากเกร็ดนะพรุ่งนี้เล่นปากเกร็ด
พรุ่งนี้ปากเก็ด
เออ
กูเสร็จ ถ้าก่อนนี้
ได้ได้แล้วก็มาเดินมาเดินที่ สงขลา
มีงานที่สงขลา
ยะลาด้วย
ยะลา
แล้วก็ใต้เลยตัดเลย
ก็มี
สุไหงโกลก
สมัยโกรกจะร้องยังไง มึงก็พูดไป อย่าจู้จี้ แม่จ๋าอย่าถ่ายรูปเดี๋ยวสรุป ตีสี่ น้ำใจท่านดีหนักหนา หอมแก้มด้วย คนนี้ จะคอน ขอบคุณครับ ไอ้เติ้ลไปไหนแล้ว น้ำใจท่านดีหนักหนา ที่มีให้ บารมี ไอ้เติ้ลร้องไหม
ขอบคุณแม่ ให้น้ำส้ม มาให้ผม จับนมที ครับ ขอบคุณคุณแม่ที่ใช้กระเป๋าโกยาดแล้วแม่ก็ใช้ สมาร์ทโฟน สี่จี ลอง แม่ก็ทอนมาสามร้อย ทำไมแม่ ใจ งอหอยมันอย่างนี้เลย โอ้ขอบคุณมากครับ โอ้โหแม่จ๋าให้ยังไงเนี่ยให้มาห้าร้อยก็ให้ทอนตั้งสามร้อยขี้เหนียวมากเลยนะแม่จ๋า แม่มีตังค์ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเนี่ย ครับ ครับ หมดหรือยังเนี่ยแม่ข้างหน้าข้างหลังแม่หมดหรือยังแม่บอกฉันหน่อยได้ไหมฉันจะได้ จ๋า อ๋อขอบคุณมากนะครับแม่ฝากพี่นุ๊กมาให้แล้วไม่น่าถึงฉันนะที่ว่าฝากมา
แม่คนนี้ก็ฝากน้องเติ้ลไปให้ผมแล้วนะ
หยอกเล่นนะแม่นะ หยอกเล่นหยอกเล่นนะแม่
ใช่ไหมแม่
อะ
ใช่ไหม เออเนี่ยเขาฝากไว้ที่เติ้ลเนี่ย
เท่าไหร่
สามร้อยมั้ง
ฝาก ไม่สองร้อย
ขอบคุณครับ
แม่โกงเชี่ยขอบคุณมากแม่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อ้าว แม่สาวทั้งสามเขาฝากรางวัลมาให้
แม่จ๋าแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมมาดูกันนะแม่นะ ผมจะใส่สีเหลืองเออเฮอออกมาให้แม่ดูเลยแม่
อันนี้เขาฝากมาให้อันนี้ของเจ้ เจบิวอันนี้ของเจออย
ทำไมไม่มาล่ะแม่
อันนี้
ชอบเลย ขอบคุณครับ
เจนุ่น
ขอบคุณครับอุ๊ยอุ๊ยขอโทษ ขอบคุณครับ อะไรนะแม่ ไม่รู้แม่แล้วแต่เจ้าภาพนะแม่นะ ผมก็เล่นได้ทุกเรื่องนะแม่ โอ้โหฝากไว้ให้เติ้ลเขียวปั๊บเลยแม่
อย่าพูดอย่างนั้นในใจไม่ดี ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวแม่ถามผมคืนนี้นอนเดี๋ยวแม่โทรมาคุยกับผมเดี๋ยวผมเล่นลิเกก่อน
อะไรนะฮะให้ให้แม่พิสมัย อ๋อเขาเมื่อกี้มีคนฝากให้แม่พิสมัย บอกว่าให้แม่พิสมัยร่ำรวยร่ำรวยนะเขาฝากบอกเฉย ไม่ได้ฝากตังค์เขาฝากบอกเฉย
โอ้ย ครับแม่
มากครับ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับ
ไอ้เติ้ล
จ๋า
เขาฝากตังค์มาให้เนี่ย
เท่าไหร่อ่ะ
หกสิบ
โถ เวรกรรม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ แม่อย่าเพิ่งให้กันเยอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีมาดูฉันอีก
แม่เก็บไว้เก็บไว้ติดพรุ่งนี้มันก็ได้นะแม่นะ
อย่าลืม ลืมปะเนี่ยพรุ่งนี้ ใครครับ
รอเล่นรอเล่น
พี่ตรงพี่ตรงพี่ตรงไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวฉันรับให้โอ้รอเล่นมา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  มารับมารับเลย
ขอบคุณครับ
พระเอกเก่านะ นักพากย์ร่างละหงน้องตรง สิทธิ์บางตาล ขอบคุณมาก
เฮ้ยไอ้เติ้ล
จ๋า โอเคโอเคช่วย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 กันช่วยกัน
มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวแม่แม่ก็ไม่เห็น ไม่เห็นนะ อ่ะ เห็นไหมแม่ โอเค อ่ะ แล้วตังกูล่ะ
เขาฝากนู่นนู่นอยู่ที่นู่นให้เจ้ไปแล้วฝากเจ้ไปแล้ว
อืมเงี้ยวะ
ก็ฝากเจ้ไปแล้วทำไมต้องไปเอาที่เจ้สิ สี่ร้อยนั่นน่ะ
สี่ร้อยเลยเหรอ
สี่ร้อย เอาก็ฝากไปแล้วฝากที่เจ้ไปแล้ว
อ่อยเขาปากเสือไปแล้ว
จะเข้าปากชา
เฮ้ย
โอ้ย
ขอบคุณนะแม่นะก็พรุ่งนี้อย่าลืมมาดูกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็หมดเวลาการแสดงครับแม่
ยัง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  ยังยังยัง
ปานันเจ้าเอ้ย เจ้าชื่อปานันหรือเปล่า
ใช่ไหมเขาถามน่ะ
ไม่ใช่ หน้ามันบาน ปานัน
ไปเลยไปคุยกับเขาเลย
เจ้ามาทำอะไรที่นี่กันเลย
เจ้าจับตัวมา
ใครเล่ามาจับเจ้ามา
ใจเย็นสิ
บอกลูกหมีมาเดี๋ยวลูกหมีจัดให้
เจ้าที่ซื่ออัศนัยจับตัวเรามาที่นี่
มันจับมาทำไม
แต่งงาน
ไม่เก่ง
ไม่จริง
ไม่เชื่อ
กูก็ไม่น่าเชื่อสายตาตัวเอง
เจ้าจะไปแต่งงานกับมันได้อย่างไรเรา
ไม่แต่งไม่แต่งแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะไป
ว่าเจ้าต้องมีพี่เป็นยอดดวงใจของเจ้า
ใช่
วันนี้ลูกหมีได้มาฉาเชิงเทรา
เฮ้ยเฮ้ย ฉะเชิงเทรา
นานๆลูกหมีจะมาทีนะแม่ พรุ่งนี้ไม่เจอนะ ลูกหมีติดงาน
ที่ไหน
มาบ่อยๆไม่ได้
อ่า
เจ็บกกลิน มันจับเจ้ามา
ใช่
ไม่ต้องกลัวหรอกยอดดวงใจของพี่
อืม
พี่จะดูแลเจ้าเอง พี่นี่แหละ จะไปฆ่ามัน
เป็นไรอ่ะ
เจ้าได้ยินหรือไม่ยอดดวงใจ ไอ้อัศนัยอยู่ที่ใดเรา พี่นี่แหละ จะไปฆ่ามันเอง
หมีเหม็น
พูดอะไรอย่างนั้นเล่า
ไม่เหม็น
ไม่เหม็น
ยอดดวงใจเจ้า วันนี้พี่จะไปไปแบบไม่ธรรมดา
จ้า
แต่เจ้า ต้องช่วยพี่ด้วย
กูกูเป็น
เพราะว่าแม่เขาขอมา ว่าให้น้องนุ่นร้องรักมาห้าปี
นี่
ได้เลย
แม่ให้มาสองร้อยแดงเออเฮ้อเลย จัดไปเดี๋ยวพี่นี่แหละจะไปฆ่ามัน
ได้ กลัวว่ะ
เออถ้าเกิดฉันเป็นแกฉันต่อยหน้ากัน
เอานะ
เอาเลย
รัก
ยัง
มา
ฟังฟัง
รัก มาก็อะไรอย่างเงี้ย
รั กมาก่อนเลย
คลาย
คาราให้
คลายคลาย
คลาย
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 คลายอะไร
คลายลิ้นออกมาเถอะ
มีอยู่อันเดียวจะคลายได้อย่างไร
ได้
ว่าไป
รัก มาก่อนใคร
ไม่
ถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเจอมา
รับมึง
รับมาห้าปีนะแม่ตามคำขอ
แล้วจ้ะตบมือเลย
เอ้า
ส่ง
ลองอีกเสียงเราจะอีกเสียงเพียง เอาไหมเอาไหมอ่ะ
เดี๋ยว
รัก
ทำไมเธอไม่ตั้งใจเลย แม่อุตส่าห์ให้แบงค์แดงๆมาเออเออ
เออ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอา
อย่ามาเป็นแบบนี้นะ
ได้
หมีไม่ชอบนะ
พวกเราพวกฉันก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบเธอ
ไม่ชอบคุณเนี่ย
มีชอบแบบเปียเปีย
ได้
เปียเลย หมีต้องมาตรฐาน
ได้
ร้องมาหมีเนี่ยรอจะเต้นอยู่
เต้นเลย
ใช่
ลองเลย
แต่รอมานานแล้วเนี่ยยังไม่ร้องที
เนี่ยเดี๋ยวร้องเลย
ลิเกจะเลิกแล้ว
จ้ะ
ร้องเลยมันเลิกตีหนึ่ง ร้องดิ
มึงร้องเองนะ
อ้าว แต่เขาจะร้องก็ไม่ขัดเขาอยู่นั่นแหละ
ขี้งอนจริงๆไป
รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนแต่จะไป ไม่น้องไปก่อน
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
ออดอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีละครซ่อนไว้
ไป
รักมาห้าปี คนดีหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้
เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้หมีก็ท้อเหมือนกันนะ ร้องไม่รู้เรื่องเลย ถ้าร้องไม่ได้
เป็นไง
นั่งลง
ได้
แล้วใครร้องได้
อัศนัยอยู่ไหนวะ
เบิกตัวอัศนัยครับนี่ เฉลิมแน็กมาแล้ว นี่ดูม่านก่อนครับ
มากนี่ นี่
เอาแค่ ทีท่าเหมือนก็พอ ไม่เห็นต้องแต่งหน้าเหมือนเขาเลย
อืม
มานี่ แม่เขาขอมา
ได้ครับ เดี๋ยว
แม่เขาขอ ยุพราช เดี๋ยวนายร้องมาเดี๋ยวลงให้
ได้ครับ
อ๋อยุพราชโอเค
บันทุงบันเทิง
ไม่เอาปทุมธานีเหรอ
นี่เอามือที่สูงกว่า
ยกอา
ไลท์ยุพราช
นี่
พระผู้เก่งกาจ
เชิ
เชิญ
ญรบ
นี่เป็นไงพูดล้อเข้าขากันจริงๆสองพี่น้องคนนี้
ศัตรูมากมายหลายล้อมข้าจะไม่ยอม
ใส่ยอก เป๊ะเลยพี่แม่งดูซีดีมาตั้งแต่เด็ก
ถึงชีพจะดับแดดินถึงแม้จะสิ้น
เป็นศพ
โอ้โหเป๊ะ พี่น้อง แจ๋วเลยเป๊ะเลย
ขอ ทำเพื่อชาติศาสนา เพื่อปวงประชา
กินกบ
สงบ สงบ เอาแล้วไปเถอะ
แป๊บเดียว
ถ้าเป็นแบบนี้
เป็นยังไง
หมีราก่อน
กูก็กลับมาง่อยต่อนะ มานี่ลงมา มาเร็วมาเร็ว ขอบคุณครับโอ้โหเห็นมันรับรางวัลแล้วน่าชื่นใจ ฮะ ลงนะ ลงแล้วกูไม่ได้นะเจ้า งงกันไหมว่าคนนู้นไปคนนี้มาเนี่ย ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล ก็ใช่นะสิเพคะ เดี๋ยวคนนั้นไปคนนี้มาอะไรกันเนี่ย
แล้วเธองงหรือเปล่า
งงสิมันเรื่องอะไรกัน
ถามแม้ว่างงเดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องให้ฟังว่าอดีตเดิมแล้ว ตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันมีเคราะห์กรรมมากมายนะเคยน้อยใจในชีวิตตัวเองจนคิดจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแต่พอวันหนึ่ง
แม่บอกเติ้ลเอาไปใส่ให้หมดนะลูก
โอ้โห นี่มึงมีกีตาร์เนี่ย
บอกจ้ะ ขอบคุณจ้ะ ไม่อยากถอดแว่นเวลาถอดแว่นแล้วสายตาเอียง
ทำไมอ่ะ
ดูนะ
ไหนถอดดิ
นะหนึ่งสอง
โอ้โห
เอาไปแค่นี้พอผู้บริษัท
<laughs> ฉันเกิดมามีเคราะห์กรรมน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองจึงคิดจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแต่ทำไม่สำเร็จเพราะพบพระฤาษีท่านหนึ่งท่านได้ห้ามเอาไว้ท่านบอกว่าอันบาปกรรมนี้จะหมดไปในยี่สิบปีข้างหน้าแต่ระหว่างนี้ให้ใช้ชีวิตจึงให้แหวนมาวงหนึ่งแหวนวงนี้ถ้าสวมนิ้วนางจะเป็นราชบุตรอัศนัยสวมนิ้วชี้จะเป็นขุนโจรกฤษณะสวมนิ้วก้อยจะเป็นหนุ่มที่ชื่อบุญนำและฉันต้องหาเนื้อคู่ให้ทั้งสามคนให้ครบจงได้ถ้าหาครบฉันจะหายจากการเป็นง่อย ถ้าเธอไม่เชื่อฉันจะปรบมือสามครั้งสามร่างออกมาพร้อมกันพอดี
จะเป็นไปได้เหรอไหมคะ เป็นไปไม่ได้เลยเป็นมาหรอก
หายแล
มือใหญ่มาก ใช่ อืม
เออ อืม
ร่างนี้มันจะขึงขังหน่อยมันจะมีอะไรในตัวเยอะหน่อย
กลัว
ใช่ นี่เหมือนเปียบเนี่ยเหมือนเปียบ นี่ไอ้นี่มองมองกล้องหน่อยเออ
กลัวปะ
เจ้าไม่ต้องกลัวหรอก เจ้าต้องทำใจให้ชิน เหมือนเช่นข้า ข้ายังชินกับดำนงเดย แค่เป็นลูกหมี มันไม่สะเทือนเจ้าหรอก นะ
ร่างนี้มันก็จะขึงขังหน่อยนะร่างนู้นมันก็จะซึมๆหน่อยแต่ละแบบไป
ว่าไป
คิดว่าเห็นเป็นประการใด
เจ้าถามข้ากันนั้นเลย
ใช่ ท่านคิดว่า
ตั้งแต่
แม่บอก
เออ
ใส่ให้หมดนะลูก
นี่ใครเขาให้มึงนักหนาเนี่ย
ไม่รู้ร้านเขาเปิดเปิดร้านขายแว่นไงไม่รู้
โอ้โห พี่หมี ผมสวัสดีพี่หมีก่อนเลยนะครับ
สวัสดีน้อง
ผมอยากจะถามพี่หมีสักอย่างหนึ่งว่า
ว่า
พี่หมีคิดเห็นเป็นประการใดกับท่านผู้ชมที่มาชมคืนนี้
ตั้งแต่หักเดิมเริ่มเรื่องมา แค่กับพุงแก้มของแม่ ยังไม่ขยับเลย มันทำให้ผมเหนื่อยนะแม่ อย่าถ้ามันขำแม่ก็ขำกันไป อย่าเก็บไปขำที่บ้าน
เพราะอะไรไม่ทราบ
เดี๋ยวมุกมันจะบูด เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
แล้วพรุ่งนี้คิดว่าแม่ๆเขาจะแบบแค่แบบแค่
พรุ่งนี้แม่มากันหรือเปล่า อืมผมไม่มาหรอก
เอ้ย ต้องมาสิ
รับรองว่าพรุ่งนี้แม่จะขำจนกระพุ้งแก้มแม่แตกแน่ ผมจะเล่นให้แม่แบบฉีกกันเลย
อะไรอีก
ปากแม่เนี่ยฉีกกันแน่
โอ้โห
พรุ่งนี้เจอกัน คืนนี้มันหมดเวลาแล้วแม่ ลูกหมีต้องเอ่ยคำว่าคืนนี้ หมดเวลาแล้วแม่
อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนครับมาดูบทกลอนสุดท้ายในคืนนี้
ท่านที่เคารพ